สวัสดีนะครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับ ปริยวิทย์นำพานิยายวายที่ตัวเองแต่งขึ้นเองมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้นะครับ นิยายวายเรื่อง ปราบพยศไอ้แป้ง บทที่สามสิบเอ็ด ที่มีชื่อว่า นายช่างใหญ่ของ Power Storm Modify Part หนึ่ง ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแต่ถ้านายพร้อมที่จะอยู่ในโอวาท ฉันก็พร้อมที่จะปกป้องนายเท่าชีวิตของฉันเลย ไอ้แป้งเฝ้าทบทวนถึงคำพูดนี้ซ้ำไปซ้ำมา วงเล็บความจริงแล้ว คนอย่างมันก็ไม่ใช่คนที่จะอยู่ในโอวาทของใครง่ายๆสักหน่อย ตั้งแต่อยู่ที่ร้านอาหาร จนขึ้นมานั่งบนรถ และจนกระทั่ง ถึงบริษัท งั้นเหรอ เดิมทีคิดว่าจะพากลับไปที่บ้านเลยซะอีกไอ้แป้งก้มลงมองดูสารรูปตัวเองแล้วก็ต้องทอดถอนใจออกมา เสื้อยืดสีชมพูอ่อน ถึงแม้จะอ่อนมากก็เหอะ กับกางเกงขาสั้นสีขาวเหนือเข่า กับกิ๊บติดผมรูปหัวใจ และรองเท้าผ้าใบเน่าๆเนี่ยนะ ในขณะที่อรันเปิดประตูรถให้ เขาก็ยังคงลังเลที่จะก้าวออกไปจากรถคันหรู ส่วนพ่อเจ้าพระคุณเดินดิ่งเข้าไปไม่รอเลย ฮะ เชิญครับคุณแป้ง คุณแป้งครับ เชิญครับ เมื่อได้ยินเสียงของอรันเอ่ยขึ้นอีกครั้ง แป้งถึงได้ตัดสินใจ ก้าวลงจากรถ สองขาเรียวสวย ยืนอยู่ตรงนั้น พร้อมกับแหงนหน้าขึ้นมองตึกสูงระฟ้า ที่คุณสามีเป็นเจ้าของ นับครั้งได้เลยที่เขาก้าวเข้ามาเหยียบที่นี่ ครั้งก่อนก็บุกเข้าไปในห้องประชุม ยังไม่ทันคิดให้ดี ลืมไปเลยว่าต้องประหม่าสักหน่อยมันถึงจะถูก กลับเข้ามาครั้งนี้ถึงได้ประหม่ามากขึ้นเป็นสองเท่า แบบว่า เผื่อครั้งที่แล้วไปด้วยในตัว ทั้งการแต่งตัวทั้งอะไรเอ่ย ทั้งเข้ามาทำขายหน้าเมื่อครั้งที่แล้วไว้อีก เอ่ย เฮ้ย เชิญครับ มองไปที่ปลายนิ้วมือที่ผายไปข้างหน้าของอรันแล้ว ไอ้แป้งถึงกับสูดหายใจเข้าไปในปอดลึกๆอีกครั้ง ก่อนจะก้าวตามเข้าไปด้านใน ราวกับว่า กำลังจะก้าวเท้าเข้าไปเผชิญหน้ากับมหันตภัยอันยิ่งใหญ่ระดับโลก ยังไงอย่างนั้นเลย นี่ คุณเคยได้ยิน ที่ใครเขาพูดกัน เกี่ยวกับ เรื่องที่ว่า ผมกับเจ้านายของคุณ โคตรจะไม่เหมาะสมกันเลย อะไรแบบนี้บ้างไหม อรันถึงกับหันไปมองหน้าของเมียเจ้านาย ในขณะที่ยืนอยู่ในลิฟต์ แน่นอนว่า ภายในลิฟต์มีแค่พวกเขาสองคนแน่ๆ เพราะเป็นลิฟต์ส่วนตัวของท่านประธานบริษัท ส่วนประธานบริษัทตัวจริงนั้น ไปไกลถึงไหนต่อไหนแล้ว หลังจากที่ได้ยินคำถาม ประมวลจากนิสัยใจคอของอีกฝ่าย ก็ทำให้ตัดสินใจได้ว่า การพูดออกไปตรงๆ เป็นอะไรที่เหมาะกับคนอย่างไอ้แป้งมากที่สุดแล้ว วงเล็บ และอีกอย่างตัวเขาเองก็ไม่ชอบพูดโกหกเสียด้วย เคยครับ อ๋อ แล้วเจ้านายของคุณเขา ไม่เคยได้ยินบ้างเหรอ เคยเหมือนกันครับ แล้วทำไมเขาถึง เออ ยังคิดจะคบกับคนอย่างผมอยู่อีก หรือแค่คิดว่า อยากจะโชว์ของแปลกอะ น้ำเสียงของแป้งที่เปล่งออกมาแต่ละคำ เบาลงไปเรื่อยๆ จนแทบไม่ได้ยินเสียง สองเท้าก้าวเดินตามหลังของอลันออกไปจากลิฟต์ ตัวหดเหลืออยู่แค่สองนิ้ว มั่นใจในตัวเองหน่อยครับ หากยังคิดมากไป สุดท้ายคนที่จะเป็นทุกข์ใจที่สุด ก็คือตัวคุณเอง ถึงจะพูดแบบนั้นก็เหอะ คุณไม่จำเป็นต้องอวดตัวเอง แต่เปลี่ยนเป็นอวดความเป็นเมียของคนที่หล่อและรวยที่สุดในประเทศจะดีกว่านะครับ เชิญครับ เจ้านายรออยู่ข้างในแล้วครับ ข้างในนี้เหรอครับ ใช่ครับ พร้อมกับแขกคนสำคัญ อรันเปิดประตูค้างไว้ พร้อมกับโค้งศีรษะให้กับแป้งเล็กน้อย เลขาของท่านประธานเป็นผู้ใหญ่ไม่ผิดจากที่คิดเอาไว้ คำพูดของเขาถูกทุกอย่าง มีเหตุผลน่าเชื่อถือ และจริงใจในระดับสูง แต่ทว่า ผมจะพยายามก็แล้วกันนะครับ ครับ เพื่อตัวคุณเอง และความสุขของเจ้านายของผมครับ อรันโค้งศีรษะให้กับแป้งอีกครั้ง ก่อนที่ในที่สุดอีกฝ่าย จะตัดสินใจเดินเข้าไปข้างในอย่างกล้าหาญคุณแป้งครับ หืม เอ่อ ครับ ถ้ามีใครบอกว่าคุณแป้งไม่เหมาะสมกับคุณกัน อย่าเชื่อเขานะครับ อ๋อ <laughs> ผมจะพยายาม หวังว่าคนติดดิน จะปรับตัวให้เข้ากับ บรรยากาศบนท้องฟ้าให้ได้ในสักวันหนึ่ง การเผชิญหน้ากับสายลมและแสงแดดบนท้องฟ้า สำหรับคนที่เพิ่งหัดบินนั้น อาจจะควบคุมความเป็นตัวของตัวเองได้ยากสักหน่อย แต่ยังไงก็ตามแต่ สิ่งที่ทศกัณฐ์หวังมากที่สุดที่จะได้เห็น ก็คือ อยากให้ไอ้แป้ง แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา อย่างที่อยากจะเป็น โดยที่ไม่ต้องกังวลใจใดๆ แค่อยากให้รู้ไว้ว่า เขาจะคอยอยู่เคียงข้างอีกฝ่ายเสมอ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ไอ้แป้งจะเข้าใจเขาบ้าง ร่างบางเดินเข้ามาในห้องประชุม ที่มีเขาและแขกคนสำคัญนั่งอยู่ก่อนแล้ว ด้วยอาการประหม่าอย่างเห็นได้ชัด ทศกัณฐ์อยากจะถลาเข้าไป โอบกอดปลอบประโลม พร้อมกับจูงมืออีกฝ่ายเข้ามานั่งลงตัก แล้วจุมพิตสักทีสองทีให้หายสั่น แต่ทว่าก็ทำได้แค่มอง ไอ้แป้งเดินเข้ามาถึง ก็เดินดิ่งเข้าไปหาเจ้าของห้อง สายตาจดจ้องมองไม่ละ ไปทางอื่น พอๆกับที่สายตาทุกคู่ ก็จดจ้องมองมาที่เขาเช่นกัน ในห้องนี้คงเป็นการประชุมเร่งด่วนแบบลับสุดยอดจริงๆ แม้แต่เลขาคนสนิทอย่างอารันก็ยังไม่ได้เข้ามา แล้วเขาล่ะ เป็นใครกัน ทำไมถึงได้มายืนลอยหน้าลอยตาอยู่ในที่แห่งนี้ คำตอบคือ เออ เป็นเมียไง ใช่ไหม ใช่แหละ คิดได้ดังนั้น ไอ้แป้งก็เลื่อนเก้าอี้ ไปนั่งข้างสามีทันควัน จากนั้น ถึงได้ยินเสียงหัวเราะอึกๆในลำคอของท่านประธานนั้นดังขึ้นมาแผ่วเบา วงเล็บ ไอ้ห่าเอ้ย ไม่ยอมต้อนรับขับสู้ แล้วยังจะมาหัวเราะเยาะหยัน ไอ้คนสารเลวเรียกพี่ ไอ้คนไม่มีสามัญสำนึกที่ดี นายกำลัง ด่าฉันว่าสารเลวในใจ ยิ่งอีกฝ่ายไม่ตอบโต้ ทศกัณฐ์ยิ่งอดขำไม่ไหว ยิ่งรู้ว่าเป็นเพราะไอ้แป้งประหม่าจนไม่กล้าเถียง เขาก็ยิ่งหัวเราะเสียงดังชอบใจใหญ่ <laughs> ด่าในใจ หาว่าฉันไม่ช่วยใช่ไหม ฉันก็แค่อยากรู้ว่านายจะทำยังไงต่อไป ถ้าต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ก็แค่นั้นเอง <laughs> <laughs> จะกลับแล้วนะ อ่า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  ไม่แกล้งแล้วครับ ทุกคน นี่เมียฉัน ชื่อแป้ง รู้จักกันไว้สิ สวัสดีครับคุณแป้ง สวัสดีครับคุณแป้ง ได้ยินชื่อมานาน ได้เจอตัวจริงสักที นั่นนะสิครับ ไอ้กันมันเล่าซะจน อดใจไม่ไหว อยากมาเจอตัวจริงไวๆเลยล่ะครับ แป้ง ทุกคนเป็นเพื่อนของฉันเอง แฟรงค์เดินทางมาจากฝรั่งเศส ยุนเดินทางมาจากเกาหลี เจฟเดินทางมาจากสวีเดน แขกคนสำคัญที่ว่า คือ คือ เพื่อนของคุณงั้นเหรอครับ อือฮึ สำหรับฉันแล้วคนสำคัญที่สุด นอกจากเมียแล้วก็คือเพื่อน ญาติพี่น้อง และครอบครัว ไม่มีทั้งนั้น ก็ไอ้กันมันเล่าซะจนพวกเราอยากมาเห็นตัวจริง ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ สวยเหมือนที่มันเล่าเลยว่า น่ารักสุดๆ <laughs> หลังจากนั้น คำชม จากพวกเขาเหล่านี้ ก็พรั่งพรูออกมาไม่ขาดสาย ไอ้หมอนี่ก็ชมเขาด้วยเหรอเนี่ย ท่าทางคนพวกนี้ จะชอบของแปลกเหมือนกันจริงๆนั่นแหละ ความสัมพันธ์ที่จาบจ้วงนี้ อธิบายเป็นคำพูด ได้ยากจริงๆ หวังว่าคงจะไม่ใช่แฟนของคุณกันหรอกนะ ไม่อย่างนั้น เสียดายความหล่อ และความรวย แถมยังฉลาดเป็นกรด แบบนี้แย่เลย ภาวินคลางแคลงใจเกี่ยวกับใครคนหนึ่ง ที่ทศกัณฐ์พาไปกินข้าวด้วยเสียจริง ถึงแม้จะบอกว่า ก็แค่คนที่พามากินข้าวเท่านั้น ก็เถอะ และถึงแม้ว่าตัวเขาเอง ก็เคยเป็นคนที่อีกฝ่าย ไปกินข้าว พร้อมกินอย่างอื่นด้วยเหมือนกันก็เถอะ แต่ทว่า คนอย่างทศกัณฐ์อนันต์การไพศาลทรัพย์ ก็ไม่ได้พาใครไปกินข้าวด้วยง่ายๆซะที่ไหน หลังจากที่ให้คนไปสืบเรื่องราว ของใครคนนั้นมา ก็ได้รับรายงานว่าอีกฝ่ายชื่อ ไอ้แป้ง และ ทำงานอยู่ที่นี่ Power Storm Modify อาจจะเป็นแค่ช่างซ่อมกระจอกกระจอกก็ได้นะครับคุณวิน ครั้งหนึ่งก็เห็นใส่เสื้อช็อปของ Power Storm Modify ไปกินข้าวกับคุณทศกัณฐ์ด้วยครับ เห็นสองครั้งแล้วเหรอ อ๋ออ๋อครับ ครับ ยิ่งได้ยินลูกน้องพูดอย่างนี้ ภาวินยิ่งเดินเร่งฝีเท้าเข้าไปด้านในของ Power Storm Modify ด้วยความไวแสง เข้ามาถึงด้านใน ภาพที่เห็นก็เป็นอย่างที่คิดนั่นแหละ ไอ้แป้งสวมเสื้อช็อปสีน้ำตาลเข้ม ด้านหลังปักตัวอักษรสีน้ำเงินครามว่า Power Storm Modify ซึ่งอีกฝ่ายก็ ดูหล่อเท่ ยิ่งกว่า วันที่เห็นครั้งแรก ไอ้แป้งร้องตะโกนสั่งงานคนในอู่เสียงดังลั่น คนพวกนั้นก็วิ่งวุ่นทำตามคำสั่งกันให้จ้าระหวั่น มีลูกค้าเข้ามาอีกแล้วอ่ะพี่ หืม อะไรกันนักกันหนาวะวันนี้ ทันทีที่ภาวินหย่อนบั้นท้ายลงที่โซฟารับแขก เป็นเวลาเดียวกันที่ ไอ้แป้งก็เดินดิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วเช่นกัน ที่นั่งยังไม่ทันจะอุ่น ก็เจอนายช่างใหญ่เข้ามาทักทาย แบบขวานผ่าซากซะได้ คุณนะ รีบไหม จะรับรถวันไหน ถ้าเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้ไม่รับทุกกรณี วันหลังค่อยมาใหม่ รถไม่ได้เสีย แล้วมาทำไม เฮีย ใจเย็นๆหน่อยสิ โอ้ <laughs> สวัสดีครับคุณลูกค้า มีอะไรให้ Power Storm Modify รับใช้ครับ <laughs> จะคุยกับนายช่างใหญ่เท่านั้น อ๋อ งั้นรอหน่อยนะครับ นายช่างใหญ่กำลังหัวเสียอยู่นะครับ อารมณ์ตอนนี้ไม่น่าจะรับแขกทุกกรณีเลย มีอะไรคุยกับผมก่อนก็ได้นะครับ <laughs> หัวเสียบ่อยเหรอ ปกติหัวก็ไม่เสียนะครับ แต่วันนี้พอดีมีลูกค้ามาเร่งเอางานแต่เช้า บอกว่าจะรับรถเย็นนี้นะครับ หัวก็เลยเสียนะครับ ถ้ามีลูกค้ามาเร่งงาน หัวจะเสียประมาณนี้แหละครับ <laughs> ไอ้เกม มึงไม่รีบใช่ไหม เอาเอารีรีบ รีบครับเฮีย ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ถ้าไม่รีบก็รอก่อนนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวถ้าส่งรถให้ลูกค้าคนนั้นได้แล้ว นายช่างใหญ่ก็จะเลิกหัวเสียเป็นปริทิ้งเลยล่ะครับ ผมไปก่อนนะครับ ภาวินมองตามแผ่นหลังของเด็กที่ชื่อเกมไปจนสุดสายตา บังเอิญว่าทางที่สุดสายตานั้นมันไปสุดอยู่ที่นายช่างใหญ่ของ Power Storm Modify พอดิบพอดี อีกฝ่ายตั้งใจทำงานตรงหน้าอย่างขมักเขม้น แทบจะตีลังกาซ่อมรถเลยก็ว่าได้ ลีลาท่าทางคล่องแคล่วว่องไว พลิ้วไหวดังสายลม น่าทำให้รถเสียแล้วเอามาซ่อมที่นี่สักคัน เฮีย เฮีย เฮียแป้งครับ คุณทศกัณฐ์โทรมาครับ เฮ้ย อะไรวะ โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหล มึงจะโทรมาอะไรกันนักกันหนาวะ ยิ่งพอกูบอกว่ากูกำลังเร่งงานทำรถให้ลูกค้าอยู่ มึงก็ยิ่งโทรมาบ่อย สามรอบสี่รอบแล้วเนี่ย นี่มึงแกล้งกูหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องโทรมาอีกแล้วนะ แค่นี้นะ อ่ะ เอาคืนไป พับผ่าสิ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่แล้วล่ะ ดูยังไงก็ไม่ใช่แฟนกันแล้ว ใครหน้าไหนมันจะกล้าพูดกับทศกัณฐ์แบบนี้ แม้แต่ญาติพี่น้องยังไม่กล้า คำว่าแฟนมันเป็นไปไม่ได้แม้แต่เศษเสี้ยวเลย ภาวินได้แต่คิดในใจ แล้วก็เฝ้ามองนายช่างใหญ่ของ Power Storm Modify อย่างไม่วางตาจบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ สามสิบเอ็ด นายช่างใหญ่ของ Power Storm Modify Part หนึ่งครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ปริยวิทย์สัญญาว่าจะรีบตอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้าปริยวิทย์รักคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ